มาดูการเลี้ยงจิ้งโก่งนะครับ โดยใช้เทคนิคการเลี้ยงแบบ จิ้งหรีดนะครับผมก็มาดูกันนะครับ บ่อนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าพันธุ์จิ้งโก่งที่ผมได้มานี่ก็คือเขาเอาให้มาฟรีๆคือมันเป็นกึ่งๆขยะเลยแหละเป็นขุยมะพร้าวที่ค่อนข้างแฉะนะครับ แต่ก็มาเลี้ยงก็ถือว่าโอเคนะครับก็ถือยังไงแล้วก็ขอบคุณเขา ครับผม อ่ามาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ พื้นฐานก็อย่างที่เห็นนะครับนี่คือมาตรฐานของต้นกล้าฟาร์มนะครับเราต้องมีช่องมีรูระบายอากาศนะครับแต่เวอร์ชั่นใหม่นะครับใช้หินเจียปาดจะง่ายกว่าแบบนี้มากนะครับ หินเจียปาดเป็นแผลยาวจะดีกว่าตรงนี้นี่คือเทคนิคที่ทำให้จิ้งหรีดของต้นกล้าฟาร์มไม่ตายนะครับยืนยันว่าไม่ตายเพราะว่าตัวนี้เป็นการปรับสภาพ พื้นบ่อนะครับให้อากาศเข้ามาถ่ายเทได้นะครับผม ตรงนี้นะครับเราจะทำไว้รอบบ่อนะครับ รอบบ่อเลย นะครับถ้าเกิดว่าคนที่ติดตามต้นกล้าฟาร์มมานานพอสมควรก็จะพอรู้นะครับ เห็นไหมครับนะนั่นก็จะมีรู ตามมุมตามจุดต่างๆผมก็จะมีให้ ให้เขาระบายอากาศนะครับ อันนี้ดูอาจจะดูหลอมแหลมเพราะว่าไข่ที่ผมได้มานี่ คุณภาพค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีนะครับเปอร์เซ็นต์การฟักเนี่ย เยี่ยมมาก แต่ก็คือว่า โอเคนะครับที่บอกว่าจิ้งโก่งขาหลุดขาอ่อนนี่ยังยังไม่เจอนะครับ นะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงแข็งแรงจนน่าตกใจเลยครับ ก็เพิ่งเคยเลี้ยงนะครับก็คือประสบการณ์ครั้งแรกของคนที่ยังไม่เคยเลี้ยงจนมาป่านนี้ครับ อันนี้สองเดือนครับ <laughs> ถือว่าโอ้โหนาน นานนานจนคิดถึงจิ้งหรีดเลยเพราะจิ้งหรีดมันไปสองรอบอะนะครับ นะครับ มันก็ ถือว่าก็จะโอเคครับเดี๋ยวต่อไปก็จะขยายพันธุ์รุ่นต่อไปคือแน่นแน่นแน่ๆเพราะว่าตอนนี้ก็คือเราก็จะลองไข่นะครับอีกสองวันในสามวันเนี่ยเราก็ลองไข่ละ ลองไข่แล้วเราก็จัดเต็มจัดเต็มก็คือหนึ่งบ่อ หนึ่งบ่อแล้วก็ใส่สี่ถาดหรือสี่ขันนะครับ งานนี้คือว่าเต็มเต็มแน่นอนแต่ก็คือที่รู้มาใหม่นะครับ จิ้งโก่งเนี่ยแข็งแรงมากแข็งแรงมากและนี่ก็คือการดีดตัวเขาเนี่ยทีเดียวนะครับ <laughs> ทีเดียวนี่ออกเลยนะ <laughs> ไว้สูงไม่ได้ต้องขยับต่ำ ต้องขยับแผงแผงไข่เนี่ยให้ต่ำลงนะครับให้ต่ำลง ปกติจิ้งหรีดผมจะเรียงเรียงให้มันสูงกว่านี้นะครับเรียงให้มันเกือบชิดชิดบ่อเลยแต่จิ้งโก่งไม่ได้ต้องปรับลงนะครับตามสภาพเพราะกำลังขาเขาค่อนข้างดีนะครับ อาหารนะครับอาหารที่ผมลงในคลิปเมื่อเมื่อเช้านี้ครับของ เอ่อเช้าวานลองไล่ดูคลิปก่อนได้นี่ครับก็คือนี่ครับ พวกนี้มีแต่มีแต่ลำนะครับ นี่ครับยืนยันนะครับว่าลำผมไม่ได้เลี้ยงใช้หัวอาหารนะครับใช้หัวอาหารสองเดือนนี่ตายหาเลยนะครับ <laughs> เชื่อว่าตายหาเลยเจออย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยครับมีแต่ลำทั้งนั้นนะครับ แต่ก็เน้นหนักเรื่องของอาหารตามธรรมชาตินะครับ อย่างที่ลงให้ดูที่บอกว่าแจกฟรีอาหารลดต้นทุน อาหารลดต้นทุนนั่นก็คืออ่าลำนะครับ ลำของต้นชยาคะน้าเม็กซิกันหรือต้นผงชูรสนะครับแจกฟรีถ้าเกิดถ้าเกิดท่านไหนสนใจต้นผักชยาก็ สนใจส่งชื่อที่อยู่เข้ามาได้ทั้งใน เฟซบุ๊ก ใน ใน YouTube นะครับผมได้ส่งให้ ก็ค่าจัดส่งก็ห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวส่งให้แล้วก็เอาไปปลูกกันแล้วก็จะได้ขยายพันธุ์ นะครับ ถ้าเกิดส่งฟรีเพียวๆไปเลยนี่ตายนะครับ <laughs> เพราะมันก็มีค่าขนส่งอยู่เหมือนกันทุก ทุกอย่างต้องย่อมมีค่าใช้จ่ายนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะพอเข้าใจนะครับท่านไหน ไม่ประสงค์นะครับไม่ประสงค์ก็ ขอความกรุณาครับจะต่อว่ากันเลยพูดกันตรงๆอย่างนี้นะครับผม ก็คือเราก็เป็นแค่ทางเลือกช้อยหนึ่งก็คือว่ามันมีเอ่อมันมีไอ้ต้นไอ้นี่นะว่าเนี้ยถ้าเกิดว่าอยากได้เอาไปปลูกก็แค่นั้นเองนะครับอยากได้แค่ไปปลูกมีมีแค่นั้นไม่ไม่ได้เยอะไม่ได้มากอะไรครับผมเอาไปแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เวลาเราจะเลี้ยงจิ้งหรีดเลี้ยงจิ้งโก่งเลี้ยงสดิ้งเนี่ยเราก็จะมีอาหารตามตามเอ่อธรรมชาติ ให้เขาได้ได้กินเนี่ยนะครับไม่ต้องไปพึ่งอาหารของพวกคน ไม่พึ่งอาหารเจ๊ก นะครับไม่พึ่งหัวอาหาร พวกนี้เราก็จะพออยู่รอดอยู่ได้อยู่เนี่ยครับมันก็ พอได้นะครับนี่ดูดู นะครับพอเราเลี้ยงอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเอ่อ มันได้แล้วเราได้จับขายมันก็กำไรครับผมมันก็กำไรเพราะว่าเรารู้ต้นทุนเราอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงแบบไม่รู้เรื่องแล้วก็ใช้หัวอาหารไปตะบี้ตะบันแล้วพอสุดท้ายแล้วก็คือคนที่ได้กำไรจริงๆก็คือเป็นหัวอาหารหรือคนที่ได้ก็คือนอกจากหัวอาหารเสร็จปุ๊บแล้วเราส่งทอดไปหาพ่อฟาร์มแม่ฟาร์มมันก็ตายอีกอยู่ดีครับ ตายแล้วตายอีกครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบนี้มันก็จะโอเคกว่า นะครับเราเลี้ยงอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทยอยขายเราออกไปให้แม่ค้าตามตลาดนัด เนี่ยจิ้งหรีดถ้าเกิดเราสวยเราโตเรามีคุณภาพนะครับเออชาวบ้านเอ่อเพื่อนบ้านนะครับและแวกบ้านแล้วเขาก็จะยินดีที่จะสนับสนุนกันช่วยเหลือกันนะครับพวกแม่ค้าแมลงเขาก็จะชอบนะครับ แค่นี้มันก็อยู่ได้แล้วครับมันก็ถ้าเกิดว่าหวังว่า ร่ำรวยมากเกินไปมันมันไม่จริงนะครับไม่มีใครอยากให้เราร่ำรวยเท่าไหร่หรอกครับ ตัวเราต้องทำเอง นะครับผมนี่คือฟาร์มของต้นกล้าฟาร์มนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เรื่องของพันไข่เดี๋ยวผมจะพิจารณาอีกรอบหนึ่งนะครับว่า มันจะเหลือไหม <laughs> มันจะเหลือสักกี่ขันนะครับ ถ้าเกิดเหลือจาก ผมลองไข่เองนะครับลองไข่เองจะเหลือสักถึงสิบขันไหม ประมาณนี้เพราะว่าผมก็ยังไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับไข่ของจิ้งโก่งนะครับ พูดตรงๆเลย ยังไม่มีประสบการณ์ ไม่ใช่ว่าก็คือเลี้ยงจิ้งหรีดมานานน่ะสิห้าปีหกปีแล้วจะมาพูดค่อมไปหาจิ้งโก่งเลยไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ เพราะว่าเราต้อง ต้องเรียนรู้นะครับ ความรู้เกิดจากการลงมือทำนะครับ ไม่ใช่เกิดจากการไปฟังใครเขาพูด แล้วก็ดูๆและสังเกตและคาดการณ์เอานะครับ เกิดจากการลงมือทำครับ พอลงมือทำเสร็จปุ๊บเราก็จะได้รู้นะครับ คนที่เลี้ยงจิ้งหรีดก็จะได้รู้ว่าการเลี้ยงจิ้งหรีดโดยใช้หัวอาหารเพียวๆ นั่นคือเป็นเส้นทางที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเลี้ยงจิ้งหรีดอยากให้รอดอยากให้ปลอดภัยนะทั้งตัวจิ้งหรีดไม่ตาย แล้วก็มีคุณภาพแล้วขายได้ง่าย ตลาดก็ไม่ยากก็คือการพึ่งพาตัวเองนะครับ นะครับ การพึ่งพาตัวเอง นี่ครับนี่มันก็อยู่มันก็พออยู่ไม่รู้กี่โลครับสี่ห้าโลได้ไหมประมาณนี้ผมไม่อยากจะพูดเวอร์นะครับ พูดเวอร์ว่าโหเป็นสิบยี่สิบโล ก็เห็นสภาพอย่างนี้ก็ล้อมแหลมล้อมแหลมเนี่ยผมก็เขี่ยไปเขี่ยมา ก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ